หากย้อนกลับไป สี่สิบ ปีที่แล้ว สมัยที่เมืองไทยยังใช้เส้นทางน้ำเป็นสายหลัก และบางแห่งก็จะมีจระเข้ชุกชุมอยู่ตามแหล่งน้ำธรรมชาติ ชาวบ้านทั่วไปมีวิถีชีวิตผูกพันอยู่กับน้ำ แต่จู่ๆ กลับเกิดข่าวสะเทือนขวัญพาดหัวข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ ปลายเดือนตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยเจ็ด จระเข้ขนาดใหญ่ทำร้ายชาวบ้าน โดยมาเริ่มออกอาละวาดตั้งแต่ต้นเดือนกันยายนที่คลองบางมุด บ้านหนองไก่ปิ้ง ตำบลนาขา อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร จากคำบอกเล่าของชาวบ้าน จระเข้ตัวนี้มีขนาดใหญ่มาก และดุร้ายถึงขั้นไล่กัดผู้คนที่เดินริมตลิ่ง และไล่กัดเรือที่สัญจรไปมาจนชาวบ้านไม่กล้าพายเรือ ต่อมาในกลางเดือนกันยายน เย็นวันหนึ่ง นายอุดม ชาวบ้านตำบลนาขา ลงอาบน้ำในคลอง ถูกจระเข้ยักษ์คาบไปกินต่อหน้าต่อตาชาวบ้านนับสิบ พอรุ่งเช้า ศพนายอุดมลอยขึ้นมา ปรากฏว่าถูกกินเฉพาะส่วนท้อง วันต่อมา นายอิน ชาวเขมรบ้านเดิมอยู่จังหวัดตราด มาตั้งรกรากที่คลองบางมุด ได้นำเรือเล็กไปตัดจากเพื่อนำมามุงหลังคาบ้าน ขณะยืนตัดกิ่งจากอยู่ในเรือ จระเข้ยักษ์ได้พุ่งตัวขึ้นมาบนเรือคาบขานายอินตกลงไปในน้ำ นายอินดิ้นและเกาะแคมเรือ ร้องให้ภรรยาที่อยู่บนฝั่งช่วย เธอพยายามกระทุ้งน้ำและส่งเสียงไล่ แต่ก็ไม่เป็นผล จระเข้ยักษ์คาบนายอินจมหายไปใต้ท้องน้ำ รุ่งขึ้น ศพนายอินลอยขึ้นมา ก็พบว่าถูกกินเฉพาะส่วนท้อง เช่นเดียวกับนายอุดม ข่าวจระเข้ยักษ์อาละวาดกินคนไปแล้วสองศพ แพร่กระจายไปทั่วจังหวัดชุมพร สตอบุญโชค และครูสมพงษ์ซึ่งเป็นเพื่อนรักกับนายอิน ถึงกับลาราชการเพื่อออกล่าจระเข้ล้างแค้นแทนเพื่อน โดยร่วมกับนายแดง เจ้าของโรงสีปืนและดินระเบิด โดยใช้เรือสองลำในการออกตามล่าจระเข้ดังกล่าว กลางเดือนตุลาคม คณะล่าจระเข้ยังคงออกตามหาตัวแต่ไม่มีวี่แวว กระทั่งบ่ายจึงใช้ระเบิดกระป๋องนม จุดโยนลงไปในน้ำถึง สิบสี่ กระป๋อง ระเบิดติดต่อกันจนถึงกระป๋องสุดท้าย จระเข้ยักษ์ก็โผล่ขึ้นมาอย่างกระทันหัน พุ่งเข้าใส่เรือลำหนึ่ง พร้อมกับอ้าปากกว้างงับแคมเรือจนขาดทะลุ นายแดงเจ้าของโรงสีซึ่งทำหน้าที่คัดท้ายเรือ เสียหลักตกลงไปในน้ำ จระเข้ยักษ์ว่ายรี่เข้าไปกะจะคาบนายแดง ตำรวจชุดติดตาม จึงพากันระดมยิงใส่ลำตัวจระเข้ยักษ์ โดยปืนเล็กยาวแบบ แปดสิบสาม และปืนพก จระเข้ยักษ์จึงผงาจากนายแดงจมหายไปในทันที นายแดงจึงรอดหวุดหวิด หลังจากถูกคณะไล่ล่าใช้ระเบิดกระป๋องนมและระดมยิง จนจระเข้ยักษ์อาละวาด ฟาดหัวฟาดหาง ทำให้ชาวบ้านเห็นชัดว่าจระเข้ยักษ์ตัวนี้มีสีดำทั้งส่วนลำตัวและส่วนหัว ยกเว้นที่คอเท่านั้นที่มีสีขาวคาดอยู่รอบลำคอ จึงเป็นที่มาของชื่อไอ้ด่าง หลังจากเหตุการณ์นั้น จระเข้ยักษ์เงียบหายไประยะหนึ่ง กระทั่งวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สายตรวจสพอหลังสวนสองนายออกตรวจพื้นที่โดยใช้เรือหางยาวแล่นไปตามคลองบางมุด ขณะนั้นเป็นเวลาเย็นและฝนตกพรำ ฉับพลันน้ำในคลองก็ปั่นป่วนและเกิดกระแสคลื่นลูกใหญ่ ด้วยความสงสัยจึงเหลียวดูรอบกาย และก็ต้องตัวเย็นวาบเมื่อพบกับตาคู่หนึ่งกำลังจ้องมองอย่างอาฆาตมาดร้าย เห็นเข้าก็รู้ว่ามันคือจระเข้ และมันกำลังว่ายตามเรืออยู่ ด้วยความตกใจทั้งสอง จึงรีบเร่งเครื่องหนีทันทีโดยไม่สนใจว่าจระเข้ยักษ์จะจมหายไปตอนไหน จากการที่จระเข้ยักษ์อาละวาดไล่กัดกินคนจนประชาชนชาวคลองบางมุด นับพันครอบครัวต่างพากันเดือดร้อน จึงมีคำสั่งให้ตำรวจพลร่มหน่วยเสือดำสองนายแห่งค่ายนเรศวร เข้าร่วมกับราษฎรคลองบางมุดทำการออกล่าจระเข้ยักษ์โดยสมทบกับคณะล่าของสตอบุญโชค โดยตีวงตั้งแต่ปากอ่าวตะโกจุดหนึ่งกับคลองบางมุดเข้าหากัน ปลายเดือนตุลาคมนักล่าทั้งสองคณะได้นำเรือชุดละลำ หายออกจากคลองบางมุดตั้งแต่เช้าเพื่อค้นหาจระเข้ยักษ์ โดยเรือของเสือดำพายล่วงหน้าไปก่อนหนึ่งคุ้งน้ำจากนั้นนักล่าชุดสตอบุญโชคจึงออกติดตามไป การค้นหายังดำเนินต่อไปกระทั่งบ่ายก็ยังไม่พบจนเวลาเย็นขณะที่เรือของตำรวจเสือดำผ่านถึงหมู่บ้านบางหมีกับหมู่บ้านทับซันจนลับคุ้งน้ำไปแล้วไอ้ด่างก็ลอยตัวขึ้นมาเหนือผิวน้ำกลางคลองบางมดจนเห็นชัดถนัดตาพอเห็นไอ้ด่างครูสมพงษ์จึงสั่งให้พายเรือเข้าไปใกล้เพื่อให้ได้ระยะยิง แต่ว่าคนพายกลับกลัวจนตัวสั่นค้างอยู่อย่างนั้นไม่กล้าพายเข้าไปใกล้ จนพลาดโอกาสยิงไอ้ด่างหนีหายจมลงไปในพื้นน้ำ วันรุ่งขึ้นนายสุคนบ้านอยู่ปากอ่าวตะโกพายเรือขนานคู่กับเพื่อนบ้านซึ่งพายมาคนละลำทั้งสองคุยกันหัวเราะสนุกสนานเสียงดัง ทันใดนั้นเอง ไอ้ด่างก็โผล่ขึ้นมาในช่องกลางระหว่างเรือทั้งสองลำ โดยให้เห็นแค่ส่วนหัวและส่วนกลางหลังคนขับเรือทั้งสองจึงรีบพายจ้ำหนีขึ้นฝั่งอย่างไม่คิดชีวิต ครูสมพงษ์รู้เรื่องเข้าจึงขอแรงชาวบ้านนั่งห้างดักยิงไอ้ด่าง โดยครูสมพงษ์กุมปืนไรเฟิลสามเจ็ดห้านั่งห้างอยู่ที่ต้นโกงกาง แล้วให้คนนำสุนัขไปผูกแพล่อแต่ก็ไร้วี่แววไอ้ด่างพร้อมๆกับนักล่าทั้งสองชุดที่นำเรือออกล่าถึงสี่สิบแปดชั่วโมงปรากฏว่ามีนักล่าชุดที่สามเป็นแขกชื่อนายหมัดอายุหกสิบห้าปี มาจากตำบลเขาสงท่าชนะ โดยใช้วิธีบุกเดี่ยวลงเรือเล็กออกล่าด้วยตัวเองโดยใช้หอกเล่มเดียวซึ่งอ้างว่าเคยฆ่าจระเข้มาแล้วสิบห้าตัวด้วยหอกเล่มนี้ ขณะที่นายหมัดยังคงลงเรือเล็กออกควานหาไอ้ด่างในคลองบางมุดทุกวัน จากความล้มเหลวในการล่าไอ้ด่างหลายสิบครั้งจนครั้งล่าสุดความมุ่งมั่นในการล่าของสามคณะติดตามจระเข้ยักษ์ได้เรียกขวัญชาวบ้านที่หวาดกลัวกลับคืนมาอีกครั้งวางแผนประกาศขีดเส้นตายไอ้ด่าง ในการนี้กำนันตำบลปากตะโกกำนันตำบลบางน้ำขวางและผู้ใหญ่บ้านคลองบางมุดได้ร่วมมือประสานกับหน่วยงานชาวบ้านสองร้อยคน และระดมเรือที่จะใช้เป็นพาหนะปราบจระเข้ประมาณหนึ่งร้อยลำเศษ โดยมีจุดนัดพบคือหน้าโรงถ่านของนายจรัญ คหบดีใหญ่แห่งปากอ่าวตะโกอำเภอสวี โดยมีแผนการล่าให้ผูกเรือเล็กเป็นแพแพละ หกถึงเจ็ด ลำ แยกย้ายไปเริ่มต้นจากในบาง หรือคลองที่เป็นซอยที่เป็นต้นน้ำ แล้วใช้ไม้กระทุ้งลงไปถึงพื้นน้ำ ไล่ไปทุกระยะจนถึงคลองใหญ่ ในคลองใหญ่ก็จะมีกองเรืออีกขบวนหนึ่งใช้ไม้กระทุ้งไล่มาจากสามคลองคือ คลองบางมด คลองน้ำขาว และคลองบางด้าน จากนั้นยังมีกองเรือขบวนไล่หลังตามมาใช้ไม้กระทุ้งจระเข้ที่กบดานอยู่ ที่บริเวณปากคลองกว้าง ยี่สิบ วานั้น ได้ขึงอวนขนาดใหญ่ปิดกั้นขวางทั้งคลอง ที่เป็นเขตกวาดล้างมีความยาวประมาณ เก้า กิโลเมตร เรือทุกลำได้แยกย้ายออกกระทุ้งตั้งแต่ก้นคลองออกมาตามแผนการที่วางไว้ เรือที่ผูกเป็นแพได้ใช้ไม้กระทุ้งลงไปถึงก้นคลอง จนพบค่ำไม่ปรากฏพบจระเข้แม้แต่ตัวเดียว ทั้งๆที่คลองตะโกกับคลองบางมด เป็นแหล่งที่มีจระเข้ชุกชุมมากที่สุด จึงทำให้แผนการกวาดล้างต้องล้มเหลวโดยสิ้นเชิง ส่วนสาเหตุของการล้มเหลวน่าจะเกิดจากการออกกวาดล้างอย่างหนักก่อนหน้านี้ ประกอบกับช่วงนี้ระดับน้ำสูง และน้ำเหนือไหลบ่าทำให้น้ำเชี่ยวกราก จระเข้น้อยใหญ่ถูกก่อกวนจึงย้ายถิ่นหนีไปอยู่ที่อื่น จากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับทำให้พักการออกล่าจระเข้ยักษ์ไว้ชั่วคราว จนกว่าน้ำจะลดสู่ระดับปกติ เพราะเชื่อว่าเมื่อระดับน้ำลดลงจระเข้จะกลับเข้ามาสู่ถิ่นเดิม สภาพคลองบางมดในสมัยนั้น สองข้างทางมีแต่ป่าโกงกาง สลับป่าจากเป็นระยะ ตอนบนของคลองแคบ แต่น้ำลึกไม่ต่ำกว่าสามวาหรือหกเมตร บางแห่งที่เป็นทางโค้ง จะมีวังน้ำลึกซึ่งมีจระเข้อาศัยอยู่เป็นแห่งๆ ซึ่งจะขึ้นฝั่งมาอาบแดดตอนกลางวัน แต่คณะล่าควานหาตัวเฉพาะในน้ำ ไม่ได้ครอบคลุมถึงบนฝั่งในป่าจาก ขณะเดียวกัน นายมงสุวรรณศิลป์ หรือชาวบ้านเรียกลุงมง ผู้เฒ่าวัยหกสิบเศษ ซึ่งมีที่พักริมคลองจากกึ่งกลางจุดเกิดเหตุครั้งแรกและครั้งที่สอง เผยว่าจะใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อในการพิชิตจระเข้ยักษ์ตัวนี้ให้ได้ หลังจากการตามล่าล้มเหลวมาโดยตลอด ลุงมงได้กล่าวอีกว่า สมัยก่อนบริเวณแถบคลองบางมดอุดมไปด้วยจระเข้ แทบทุกปีต้องมีชาวบ้านตกเป็นเหยื่อ ต่อมามีพวกยวนจากสุราษฎร์มาจับไปแล่ขาย ทำให้จระเข้จำนวนลดลง ท่ามกลางมรสุมและพายุดิเปรสชันในอ่าวไทยที่โหมทั้งฝนและลม ทำให้น้ำท่วมในเขตชุมพรและภาคใต้ขณะนี้ ข่าวร้ายได้เกิดขึ้นในคลองบางมดอำเภอหลังสวน ดินแดนจระเข้ยักษ์อีกครั้ง ไอ้ด่าง จระเข้ยักษ์ได้อาละวาดลอยขึ้นมากัดกินคนอีกในคลองเขาปีบ เขตติดต่อระหว่างอำเภอหลังสวนกับอำเภอสวี เมื่อตอนเช้าวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน เวลา แปดโมงเศษ จระเข้ยักษ์ได้ลอยขึ้นมาในคลองเขาปีบ แล้วคาบนายชวนพิมาน ชาวบ้านในคลองเขาปีบดำหายไปในคลองเขาปีบ โดยชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ ยืนยันว่าเป็นไอ้ด่างแน่นอน จระเข้ยักษ์ตัวนี้ได้หลบหลีกการกวาดล้างครั้งใหญ่ของวันดีเดย์ แล้วเข้าไปอยู่ในคลองเขาปีบ ซึ่งเป็นคลองแยกมาจากคลองบางมด และคลองตะโก โดยการกวาดล้างวันนั้นไปไม่ถึงคลองเขาปีบ ทำให้ไอ้ด่าง จระเข้ยักษ์ได้แหล่งใหม่ในคลองเขาปีบอันสงบเงียบเป็นที่ซุ่มซ่อนกบดานอยู่ ตั้งแต่วันที่หกเป็นต้นมา จากการเปิดเผยของชาวบ้านปรากฏว่า เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน มีจระเข้ขนาดใหญ่ตัวหนึ่งลอยตัวขึ้นมากลางคลอง ทำให้คลองเขาปีบที่เคยสงบเงียบ ต้องกลายเป็นเขตอันตราย ยิ่งกว่านั้น จระเข้ตัวนี้ยังอาละวาดไล่หนุนกัดเรือพายที่ผ่านเข้าไปในคลองเขาปีบ และไล่งับพายจนชาวบ้านไม่กล้านำเรือผ่านคลองเขาปีบอีกเลย วันที่ สิบเจ็ด กระบือของชาวบ้านลงมาแช่น้ำในคลอง ถูกจระเข้ยักษ์ตัวเดียวกันนี้ ใช้หางฟาดถูกตัวและกัดที่ขาหลังข้างซ้าย โดยจระเข้ยักษ์ได้พยายามจะลากกระบือตัวนั้นลงไปในน้ำ แต่เสียงของกระบือและหลักไม้ที่ปักเอาไว้ ทำให้เจ้าของและชาวบ้านช่วยกันใช้ปืนระดมยิงไปในน้ำ จระเข้ยักษ์จึงต้องปล่อยกระบือตัวนั้น พร้อมหนีไปซ่อนบริเวณวังน้ำ เวลาแปดโมงเศษ นายชวนพิมาน บ้านอยู่ริมคลองเขาปีบ ตำบลทุ่งตะไคร้ บ้านหัวท่า ได้ออกจากบ้านไปตัดกล้วยมาเลี้ยงหมู และเพื่อไปซื้อเนื้อควายที่ถูกไอ้ด่างกัดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มาทำอาหาร ในขากลับนั้น นายชวนแบกต้นกล้วยเดินข้ามคลองเขาปีบตรงบริเวณนั้นห่างเพียงสองวาเท่านั้น อีกมือหนึ่งของนายชวนหิ้วเนื้อควายมาด้วย ขณะที่นายชวนซึ่งแบกต้นกล้วยเดินท่องน้ำที่กำลังขึ้นท่วมสะพานลึกถึงเข่า เดินมาถึงกลางคลองพอดี จระเข้ยักษ์ที่แอบอยู่ในร่องน้ำก็พุ่งตัวขึ้นมาพร้อมใช้ปากอันกว้างใหญ่เต็มไปด้วยเขี้ยวอันน่าสะพรึงกลัว กัดเข้าตรงเข่านายชวนและลากลงไปใต้น้ำทันที นายชวนได้ร้องขอความช่วยเหลือดังทั่วบริเวณสองฟากคลอง ทำให้ญาติพี่น้องและชาวบ้านออกมาช่วยเหลือ แต่ไอ้ด่างนำนายชวนเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายไปขัดไว้ใต้รากไม้ริมตลิ่งเสีย ญาติของนายชวนได้เดินทางเข้าตัวจังหวัดชุมพร โดยนำข่าวไปบอกกับสอห่วงพิมานกับสอจำนงพิมาน ญาติของนายชวนพิมาน ซึ่งเป็นทหารประจำค่ายทหารบกชุมพร พอได้รับข่าวร้ายเท่านั้น สอห่วงพิมานกับสอจำนงพิมาน ได้รายงานผู้บังคับบัญชา ขอลาและขออนุมัติ ติดตามล่าจระเข้ยักษ์โดยใช้อาวุธ ซึ่งผู้บังคับบัญชาได้มีคำสั่งอนุญาตในการออกเดินทางครั้งนี้ นอกจากสอห่วงพิมานกับสอจำนงพิมานแล้ว โดยมีผู้ร่วมเดินทางไปปราบจระเข้ยักษ์อีกสี่คนคือ ร้อยโทลิขิตจันทโลไทย ร้อยโทมาโนชเขียนยาคำ และสิบเอกละออนาคกิติ ขณะที่คณะล่าจระเข้ไปถึงพบว่าชาวบ้านประมาณร้อยกว่าคนพร้อมด้วยอาวุธปืนและฉมวกกำลังค้นหาจระเข้ยักษ์กับศพนายชวน ซึ่งในที่สุดได้ค้นพบศพนายชวนที่อยู่ใต้รากไม้ริมตลิ่ง ถูกไอ้ด่างจระเข้ยักษ์ลากไปขัดไว้ ต้องให้นักประดาน้ำดำลงไป ใช้เชือกผูกศพและใช้คนกว่า ยี่สิบ คนดึงขึ้นมา ปรากฏว่าศพนายชวนไม่มีส่วนใดเหลือเป็นชิ้นดีให้เห็นเลย เพราะถูกจระเข้กัดกินด้วยความหิวกระหาย กับถูกลากไม้คูดจนจำแทบไม่ได้ จากแหล่งที่พบศพของนายชวนนั่นเอง คณะนักล่ากับชาวบ้านจึงรู้ว่าเป็นบริเวณแอ่งน้ำลึกหรือวังจระเข้เก่าที่ไอ้ด่างจระเข้ยักษ์ใช้เป็นแหล่งหลบซ่อนและกบดานอยู่ในวัง พอรู้แหล่งซ่อนของจระเข้ยักษ์ คณะนักล่าแห่งค่ายทหารบกชุมพร ได้ให้ชาวบ้านทุกคนหลบซุ่มอยู่บนริมตลิ่ง แล้วใช้ระเบิด ซี สาม หย่อนลงไปบริเวณวังจระเข้ยักษ์เป็นนัดแรก เสียงระเบิดดังก้องสนั่นหวั่นไหวพร้อมกับน้ำพุ่งเป็นลำขึ้นสูงเทียมยอดตาล พอสิ้นเสียงระเบิดและสงบลงแล้ว ไม่ปรากฏว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดลอยขึ้นมาเลย จากนั้นอีกสิบนาที สิบเอกห่วงได้ตัดสินใจทิ้งระเบิด ซี สาม นัดที่สอง ตามลงไปในวังน้ำลึกนั้นอีก จากเสียงระเบิดครั้งที่สองนี่เอง ทำให้ทุกคนเห็นพายน้ำผุดขึ้นแล้ววิ่งพุ่งเป็นทางจากจุดระเบิดเหนือวัง ไปตามลำคลองด้านเหนืออย่างรวดเร็ว ทำให้คนนับร้อยและคณะล่าจระเข้วิ่งไล่ตามทั้งสองฝั่งคลองไปอย่างกระชั้นชิด จนกระทั่งทุกคนเหนื่อยหอบและได้พบว่าพายน้ำผุดเป็นทางนั้นไปอยู่ที่ริมตลิ่งที่มีน้ำลึกแค่เอว แต่ก่อนที่ใครจะทำอะไรต่อไป สิบเอกหวงได้สั่งให้ทุกคนหนีขึ้นริมตลิ่ง และได้ปีนขึ้นต้นตาลบริเวณริมคลองพร้อมเหวี่ยงระเบิด ซี สาม นัดที่สามลงไปในน้ำตรงบริเวณที่พายน้ำวิ่งมาหยุดตรงนั้น การระเบิดครั้งที่สามได้ผล พลังระเบิดตกถูกเป้าหมาย เป็นผลให้ส่วนหางของจระเข้โผล่ขึ้นก่อนลอยกระเพื่อมตามกระแสน้ำ บอกให้รู้ถึงการสิ้นฤทธิ์ของไอ้ด่าง ทันใดนั้น สิบเอกจำนงได้ใช้ฉมวกพุ่งลงไปกลางส่วนหลังของไอ้ด่าง ซึ่งทำให้มันดิ้นพลิกขึ้นมาให้เห็นทั้งตัว แต่มันไม่สามารถจะอาละวาดได้อีกต่อไป เพราะกระดูกสันหลังของมันได้หักลงด้วยอำนาจของระเบิด ซี สาม และลากจระเข้จอมเพชฌฆาตแห่งลำน้ำขึ้นมาบนตลิ่ง แต่ระหว่างที่ลากมาในคลองนั้น ไอ้ด่างก็พลิกท้องบอกถึงการจบชีวิตปิดฉากอันโหดเหี้ยมของมันเสียก่อน ลักษณะของจระเข้ยักษ์ที่เรียกว่าไอ้ด่างนั้น เพราะเป็นจระเข้พันธุ์ไอเขี้ยม ซึ่งเป็นจระเข้ตีนเป็ดหรือพันธุ์ทองหลาง ตัวดำม่วงสนิทมีสีขาวที่คอ และตามตัวเวลามันโผล่ลอยตัวขึ้นมาเหนือน้ำนั้น จะมองเห็นสีขาวพาดที่บริเวณคอ ซากไอ้ด่างถูกนายให้แซ่เซ็งซื้อตัวไปในราคา สองหมื่นสามพัน บาท ทำให้องค์กรสวนสัตว์ช่วยได้ตัวไอ้ด่างไป จากการวัดซากของไอ้ด่าง มีความยาวจากหัวถึงหาง สี่จุดสองห้า เมตร รอบตัว หนึ่งจุดเจ็ดห้า เมตร เล็กกว่าถังน้ำมัน ห้าร้อย ลิตร เจ็ด นิ้ว จากหัวถึงคอ ยี่สิบห้า นิ้ว อ้าปากกว้างได้ ยี่สิบ นิ้ว การชำแหละไอ้ด่างเพื่อทำสตาร์ฟไว้ เมื่อผ่าลงไปในท้องก็พบกระดูกในท้องไอ้ด่างมากมาย และยืนยันได้ว่ากินคนเป็นแน่ หลังจากการผ่าชำระซากแล้ว ได้พบแผลเห็นได้อย่างชัดเจนในซากไอ้ด่าง ขาหน้าด้านขวาถูกกระสุนปืนลูกโด่งฝังในด้านซ้ายของลำตัว เนื้อเละไปทั้งแถบ คอด้านขวาเป็นรูเน่าซึ่งเป็นส่วนที่ทำให้ไอ้ด่างจระเข้ยักษ์พบจุดจบ ส่วนสันหลังบริเวณกว้างยาวหนึ่งศอก ยุบไปรอยไหม้ที่ซี่โครงหักหลายซี่ เพราะถูกแรงระเบิดซ้ำซากหลายครั้งอย่างไม่ปราณี โดยเฉพาะเมื่อผ่าแหวะส่วนกระเพาะของจระเข้ยักษ์แล้ว ทำให้นายบุญถึงและเจ้าหน้าที่กว่าสิบคนต้องตะลึงเมื่อพบว่ายังพบหัวกะโหลกมนุษย์ถึงสองหัวยังอยู่ในสภาพมีเศษผมกับหนังติดอยู่ นอกจากนี้ยังพบชิ้นส่วนของมนุษย์ในกระเพาะจระเข้ตัวนี้อีก และนี่ก็เป็นบทสรุปของจระเข้ยักษ์แห่งคลองบางมุด จังหวัดชุมพร อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ